ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ทางคุณพี่ เขาต้องการที่จะแบ่งขายนะครับ บัตรเคยมารีวิวรอบหนึ่งแล้วนะครับ งวดก่อนนี้มัน สี่สิบ กว่าไร่นะครับ ตอนนี้ เนื้อที่นะครับ แบ่งโฉนดออกไปหนึ่งใบนะครับ แบ่งออกไป สิบเอ็ด ไร่นะครับ เหลืออยู่ สามสิบสาม ไร่หนึ่งงาน นะครับ ที่ดินติดถนนสองด้านเลยนะครับ ติดถนนสองด้านแล้วก็ อยู่ในตัวเมืองสระแก้วนะครับ อยู่ในตัว ตำบลสระแก้วนะครับอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วเลยนะครับ อยู่ห่างโรงพยาบาลนพราช สอง กิโล ห่างโรตัสบิ๊กซีนะครับ เพียงแค่ หนึ่งกิโลครึ่ง นะครับ แล้วก็ห่างถนนสุวรรณสอนนะครับ สามสิบสามนะครับ อยู่ตรง โรงพยาบาลนพราชนะครับ ห่างถนนสุวรรณสอนสามสิบสามเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเท่านั้น นะครับ ก็คือ หนึ่งกิโลครึ่ง แล้วก็ห่างถนนสามหนึ่งเจ็ดนะครับ ที่ตัดจาก สระแก้วอรัญนะครับ ไปที่ จันทบุรีนะครับ ไปวังน้ำเย็นนะครับ จากตรงนี้ไปที่ วังน้ำเย็น ไปที่จันทบุรีนะครับ จากตรงนี้ไปจันทบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโลนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ จะติดถนน คอนกรีตเส้นนี้นะครับ ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่า ถนนเส้นนี้นะครับ มีแผนที่จะเทนะครับ ก็คือ โดยรวมก็จะติดถนนสองด้านเลยนะครับ ราเขตนะครับที่ต้องการจะขายนะครับ เนื้อที่ สามสิบสาม ไร่นะครับ อยู่ในตัว เมืองสระแก้วเลยนะครับ แล้วก็ หลักเขตที่ต้องการจะขายนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ตั้งแต่ เสาต้นนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ฝนตกชุบๆนะครับ ก็มีควายมานอนนะครับ ตรงเนี้ย ตั้งแต่เสาเนี้ยนะครับ แล้วก็ตัดตรงไปนู่นนะครับ ตามเสาปูน นะครับ ตามเสาปูนนู่นเลย นะครับ แล้วตรงไปตรงไปเลยนะครับ ตรงไปจนติดกับ โรงงานน้ำแข็งนู่นนะครับ ที่มองเห็นหลังคานู่นเลย นะครับ ก็คือตรงไปเลยนะครับ เป็นที่โคก อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือ แปลงนี้นะครับ ตรงไปนู่นนะครับ สามสิบสามไร่ หนึ่งงานนะครับ นี่นะครับ เป็นที่โคก อ่า เป็นที่โคกนะครับ โคกก็พอกระเทินนะครับ นาก็พอกระเทิน นี่เลยนะครับ เป็นที่อย่างนี้เลย หลักเขตก็ตามเสาปูนนะครับ ยาวไปจนติดกับโรงงานน้ำแข็ง นะครับ ก็คือที่ป่านี้ทั้งหมด นะครับ ถนนคอนกรีตนะครับ จะสุดที่บัตรยืนตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นทางสาธารณะนะครับ ตรงไปเลยนะครับ ไปชนกับถนนคอนกรีตที่มองเห็นขาวๆนั่นนะครับ แล้วก็ติดถนน ติดถนนเส้นนั้นนะครับเนี่ยที่รถวิ่งนะครับ ติดถนนเส้นที่รถวิ่งอยู่นะครับ นั่นเลยนะครับ ติดถนนเส้นนั้นยาวไปนู่นนะครับ อ่าประมาณ อ่าหกร้อยเมตรเลยนะครับ ตั้งแต่ตรงเนี้ย นะครับ ประมาณห้าหกร้อยเมตรนะครับ แล้วตรงตรงข้ามกันไปนี่ก็จะเป็น อ่าบ้านจัดสรร นะครับเนี่ย นะครับ เป็นบ้านจัดสรร บริเวณโซนเนี้ยนะครับอ่าส่วนใหญ่จะเป็นบ้านจัดสรรห้องเช่า เป็นโรงแรมเป็นอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วด้านหน้าเนี่ยนะครับ ด้านหน้าตรงเนี้ย อ่าที่ติดตรงเนี้ยนะครับ จะเป็นรีสอร์ทนะครับ แล้วเราออกจากตรงนี้ไป วิ่งออกไปประมาณอ่าสักสี่ร้อย สามร้อยเมตร เนี่ยนะครับ ตามถนนเส้นนี้ไปสามร้อยเมตร นะครับ ก็จะเป็นถนนลาดยางอีกเส้นหนึ่งที่ตัดนะครับ แล้วถ้าเราตรงไปก็จะออกถนนสุวรรณสอนเลยนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งออกไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวขวานะครับ ถ้าเลี้ยวขวาปุ๊บ ก็จะไปออกถนนสามหนึ่งเจ็ดนะครับ จากตรงนี้ออกไปถนนสามหนึ่งเจ็ด หนึ่งกิโลเท่านั้น ถนนสามหนึ่งเจ็ดนะครับ จะตัดจากตัว เมืองสระแก้วนะครับ ตรงแยกสาขวัญนะครับ แล้วก็จะตัดตรงไปที่จันทบุรีเลยนะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ นะครับ เป็นถนนสี่เลน แล้วก็ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตลบหลบรถก่อนนะครับ นี่นะครับ บัตรลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ พอดีเอารถหลบนะครับอพอดีจอดขวางถนนเขาไว้นะครับ พอดีคุณพี่แกจะผ่านนะครับ ก็เลย ถนนเส้นนี้นะครับ มีแผนที่จะเทนะครับ เพราะว่าเป็นถนนเชื่อมต่อจาก ถนนคอนกรีตเนี่ยนะครับ แล้วก็ไป ไปที่ถนนคอนกรีตอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นะครับ เนื้อที่สามสิบสามไร่นะครับสามสิบสามไร่ หนึ่งงาน นะครับสามสิบสามไร่หนึ่งงาน เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จสองใบนะครับ โฉนดคุดแดงสองใบ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ห่างโรตัสบิ๊กซีตลาดตัวเมืองสระแก้วเนี่ยนะครับ เพียงแค่ หนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ห่าง โรงพยาบาลนพราชนะครับสองกิโลนะครับ นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงสองใบนะครับ ระดับก็ เป็นที่ ถ้าเป็นนาก็เป็นนาดอนนะครับเป็นนาโคกนะครับ พื้นที่ตรงนี้คุณพี่เขาไม่ได้ทำอะไรนะครับ นะครับไม่ต้องอ่าต้องการที่จะขายนะครับไม่ได้ให้คนเช่านะครับ นะครับไม่ต้องติดสัญญงสัญญาเช่าเลยนะครับก็ต้องการที่จะขายนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ อ่าโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะแจ้งเส้นทางนะครับที่ท่านจะเดินทางมานะครับ นี่นะครับ ฝนก็ตกค่อนข้างจะดีเลยนะครับแต่ทางเส้นนี้ก็ อนาคตเทคอนกรีตแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นทาง เชื่อมต่อหลายๆเส้นทางนะครับ นี่เลยนะครับแบบนี้เลย ตรงนี้นะถ้าปรับถมขึ้นอีกประมาณสัก สี่ห้าสิบ เซนเนี่ยนะครับ เราสามารถสร้าง ห้องเช่า บ้านจัดสรร นะครับ หรือจะทำเป็นอพาร์ตเมนต์ นะครับเพราะอยู่ในตัว ตัวเมืองสระแก้วนะครับอยู่ใน อ่า เป็นทำเลทองเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ตะวันออกขึ้นไปนะครับก็จะเป็นบ้านจัดสรรนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็มีโรงงโรงงานอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับในโซนนี้ นะครับ แปลงนี้ก็ อ่า นี่นะครับก็สามารถที่จะทำเป็นโรงงานได้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับที่มองเห็นโล่งๆนี้ทั้งหมดเลย นะครับก็สามารถทำเป็นโรงงานได้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นห้องเช่า นะครับส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะเป็นห้องเช่าเป็น บ้านจัดสรรนะครับ นี่เลยนะครับ ตะวันออกขึ้นไปนะครับที่มองเห็นนั่นนะครับ คือต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับถึงจะเข้าใจนะครับถึงจะรู้ว่า พื้นที่แถวนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะทำเป็นอะไรนะครับเพราะว่าด้านติดลงไปนะครับ ตะวันตกลงไปติดกับแปลง ของเราก็จะเป็นโรงงานน้ำแข็ง นะครับแล้วติดด้านนู้นก็จะเป็นบ้านจัดสรรเป็นโรงงานน้ำแข็ง นะครับ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโกดังพักสินค้านะครับ หลายๆอย่างนะครับโซนนี้ทำได้หมดเลยนะครับ นะครับตรงนี้ทำได้หมดเลย แล้วก็ติดถนนคอนกรีตยาวๆนะครับแล้วก็ติดถนนสองด้านด้วยนะครับ เนี่ยนะครับที่มองเห็นโล่งๆตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เนื้อที่สามสิบสามไร่หนึ่งงานนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จสองใบนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตวางให้ชมรูปแปลงจำลองก่อนนะครับก่อนที่จะพาเดินชม นะครับ ขออนุญาตวาง นิดหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับบัตรแวะมาทำธุระที่สระแก้วนะครับ ตัวเมืองสระแก้ว ก็เลยแวะมาถ่าย ให้ท่านได้รับชมแต่เช้าเลยนะครับวัดตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้นนะครับ ตามเวลาเนี่ยนะครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็มาแต่เช้าเลยนะครับ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ ตอนนี้บัตรอยู่ตรงเนี้ยนะครับอยู่มุมนี้เลยนะครับ หัวคอนกรีตก็เทมาสุดตรงนี้ นะครับ จากตรงนี้มาถึงนี่ก็อีกประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับก็จะคอนกรีตก็จะชนกันนะครับ แล้วจากตรงเนี้ยไป ยาวมาถึงเนี่ยนะครับประมาณ ห้าร้อยกว่าเมตรเลยถึงหกร้อยเมตรได้เลย นะครับ โฉนดสองแปลงนะครับ จะประติดประต่อกันอย่างนี้นะครับ ตรงเนี้ยนะครับจะระบุเป็นทางสาธารณะแต่ว่า ปัจจุบันเนี้ยไม่มันไม่มีทางนะครับมันเป็นพื้นที่ เป็นผืนเดียวกันไปหมดเลยนะครับ ในในในแผ่นระวางจะกลายเป็นทางสาธารณะนะครับ เนี่ยนะครับเข้ามาชนแบบนี้ แล้วทางสาธารณะก็จะรอบแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะ นะครับแต่ว่า ในระหว่างสองแปลงเราเนี่ยนะครับไม่มีคนเที่ยวนะครับ นะครับไม่มีคนเที่ยวก็เลยกลายเป็นที่เป็นแปลงเดียวเลยนะครับ สามสิบสามไร่นะครับโฉนดสองใบนะครับใบที่หนึ่ง สิบหกไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับแล้วใบที่สองก็สิบหกไร่สามงาน ยี่สิบเก้าตารางวานะครับรวมแล้วได้ สามสิบสามไร่ หนึ่งงานนะครับ นี่เลยนะครับ รูปแปลงจะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับยาวตามถนนแล้วก็ติดถนนสองด้านเลยนะครับ ตามหลักเขตหลักหมุดที่บัตรให้ชมนะครับตั้งแต่เสา ต้นอยู่ท้ายรถนะครับแล้วก็ยาวตามแนวเสาปูน นู่นเลยนะครับไปติดกับโรงงานน้ำแข็ง นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ตรงเนี้ยตรงนี้นะครับเหมาะสำหรับทำได้หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรร ห้องเช่าห้องแถวบัตรไม่ได้พาเดินไปนู่นนะครับเพราะว่า ในระหว่างที่เดินไปจะมี เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นหลุมน้ำเนี่ยนะครับ ก็แฉะนะครับเพราะว่าบัตรก็ใส่รองเท้าสุบมาด้วยนะครับไม่ได้ใส่รองเท้าบูท นะครับก็อาจจะ พาเดินชมไม่ทั่วนะครับ นี่เลยนะครับ ต้นไม้ที่มองเห็นเนี่ยนะครับอยู่ในโฉนดของเราทั้งหมดเลย เนี่ยนะครับ ในโฉนดคุดแดงทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ในในแปลงเนี่ยนะครับ สามสิบสามไร่ แล้วก็เดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางนะครับที่ท่านจะเดินทางมานะครับ ระดับก็จะเป็นระดับเดียวกันลักษณะนี้เลยนะครับแต่ตรงที่มันมี ปราปือหรืออะไรตรงนั้นนะครับตรงนั้นก็จะ จะต่ำลงนิดนึงนะครับแต่โดยโดยรวมก็เสมอนะครับ ก็จะมีต่ำอยู่แค่ประมาณนั้นนะครับที่เป็น ป่าปือหรืออะไรตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นก็จะต่ำนิดนึง นะครับแต่ถ้ามองโดยรวมก็เกือบเสมอกันนะครับ ถ้ามองโดยรวมก็ประมาณเกือบเสมอกันเลยนะครับ ฝนมันตกนะครับสองวันสองวันเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสงสัยจะพายุเข้าน่าจะออกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีแสงแดดสีทองนะครับให้ท่านได้ อมองเห็นโล่งๆอย่างนี้นะครับแต่ ภายในแปลงโล่งๆอย่างนี้แต่รอบข้างเนี่ย มีแต่ รีสอร์ทมีแต่ห้องเช่ามีแต่ห้องแถวอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆนะครับ โดยรอบแปลงเนี่ยนะครับเหมือนเราอยู่ ใจกลาง ทำเลทองเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้ามา เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับระยะทางหนึ่งร้อย แปดสิบเจ็ดกิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลนะครับชลบุรี หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับ แต่ถ้าท่านเดินทางมานะครับนักลงทุนหลายๆท่านนะครับที่ ชอบทำ บ้านจัดสรรห้องเช่าอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็เหมาะเลยนะครับถ้าท่านเดินทางมา เปรียบเทียบจากจันทบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโลนะครับ นี่นะครับบัตรก็จะให้ชมประมาณนี้นะครับให้ชมประมาณนี้เลย ก็จะเป็นที่เนินๆหน่อยๆแล้วก็ อาจจะมี ที่ต่ำมั่งที่สูงมั่งนะครับก็เพราะว่าแปลงใหญ่ก็ ที่ดินไม่ได้มีการปรับปรับแต่งไว้นะครับก็เป็น พื้นที่อย่างนี้เลยนะครับสภาพแบบนี้นะครับ นะครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จสองใบนะครับ ตรงนี้นะครับคุณพี่เขาตั้งราคาไว้นะครับไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ สามสิบสามไร่เนี่ยนะครับ ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ราคานี้นะครับคุณพี่เขาบอกต่อรองได้นะครับแต่อันนี้ ต่อรองก็ต้องมาต่อรองกับตัวคุณพี่เจ้าของเลยนะครับเพราะว่าที่โซนนี้นะครับถ้าเป็น สองสาม ไร่นะครับ ก็อยู่ประมาณไร่ละล้านห้าถึงสองล้านบาทนะครับแต่อันเนี้ยเขา ก็ถือว่าเป็นแปลงใหญ่นิดนึงนะครับก็เลยตั้งราคาไว้อยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับ ราคานี้พร้อมโอนให้ทุกอย่างนะครับพร้อมโอนให้เลยนะครับ ราคานี้พร้อมโอนนะครับ นะครับส่วนจะต่อรองเนี่ยนะครับก็จะ อ่าก็ต้องมาคุยกับตัวคุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับเพราะว่า ผู้ซื้อผู้ขายต้องได้คุยกันนะครับต่อรองกัน ด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็เป็นเนี่ยนะครับบัตรยังเดินไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเละ พอดีรถเพิ่งวิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะครับ นะครับผู้ซื้อผู้ขายต้องได้คุยกันนะครับแล้วก็ ส่วนสัญญาที่จะทำนะครับ ก็สามารถทำ ที่แจ้งคุยกับคุณพี่ไว้นะครับสามารถทำ ผ่อนจ่ายสามครั้งได้นะครับก็คือ อ ตามตัวเลขนะครับสัญญาก็ระบุไว้ภายใน สามเดือนหกเดือนนะครับ แต่ก็ถ้าเป็นเงินเยอะๆงี้ก็อาจจะทำได้ถึงหนึ่งปีเลยทีเดียว นะครับ ที่ทางคุณพี่เขาแจ้งไว้นะครับอาจจะทำได้ถึงหนึ่งปีนะครับ แต่ก็วาง สิบล้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ อีกสามเดือนหรือหกเดือนจ่ายอีกสิบล้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีก ยังไงก็ว่ากันไปนะครับตาม ตามที่สะดวกนะครับเอาแบบกันสะดวกเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะครับเนี่ยที่บัตรขี่รถเข้ามาตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มีห้องเช่า เนี่ยนะครับที่ติดติดกันเนี่ยนะครับตรงเนี้ย เป็นรีสอร์ทเป็นห้องเช่าแล้วก็อยู่นู่นนะครับเป็นรีสอร์ทเห็นไหมที่มองเห็น นะครับคนละฝั่งแอนทิวต้นยูคาเนี่ยนะครับก็เป็นรีสอร์ททั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นห้องเช่าด้วยนะครับราคานี้บัตรว่าสำหรับคนที่รู้ในพื้นที่นะครับเขา ที่คนที่อยู่ในพื้นที่เขาจะบอกว่ามันไม่แพงนะครับ แต่คนโดยรวมแล้วคนด้านนอก หรือว่าคนทางอื่นเนี่ยเขาไม่รู้ก็อาจจะคิดว่ามันแพงนะครับแต่จริงๆแล้ว ที่ดิน ในในจุดตรงเนี้ยบัตรว่ามันไม่แพงนะครับไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับถ้าอยู่ติด โลตัสบิ๊กซีนะครับหรือว่าอยู่ติดหน้าถนนจริงๆมันก็อยู่ ประมาณไร่ละสี่ห้าล้านนะครับ ก็ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ตรงนี้หนึ่งล้านสองแสนบาทนี่ราคาก็ยังลดหย่อนต่อรองได้นะครับแต่ว่า จะต่อรองเท่าไหร่ยังไงนะครับก็ต้องมาคุยกับคุณพี่ผู้ขายเท่านั้นนะครับผู้ซื้อต้องมาคุยกับ ผู้ขายนะครับ คุณพี่เขาไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับเขา เอ่อ เขาอยู่ชลบุรีนะครับแต่ที่แปลงเนี้ยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น คุณพี่เขาน่าจะซื้อไว้อยู่ประมาณ ยี่สิบปีได้แล้วนะครับ น่าจะเป็นดีไม่ดีจะเป็นที่มรดกด้วยนะครับ นะครับจนคุณพี่เขาจนเกือบลืมแล้วนะครับพอดีก็มา มาเปิดเจอโฉนดนะครับเป็นโฉนดคุดแดง สองใบนะครับก็เลยให้บัตรมารีวิวนะครับอันนี้เป็นรอบที่สองนะครับ รอบที่หนึ่งบัตรไปรีวิวแล้วก็ คุณพี่เขาจะมีอีกอีกสิบเอ็ดไร่อยู่ตรงคนละฝั่งถนนนะครับ แต่ตรงนั้นเขาจะทำเป็นบ้านจัดสรร ของคุณพี่เขาเองนะครับเขาก็เลยจะ ขายเฉพาะฝั่งนี้ นะครับ ก็ฝากคุณคุณไว้ด้วยนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ คุณคุณท่านใดที่ชอบลงทุนนะครับ ที่ทำเป็นบ้านจัดสรรหรือว่า ต้องการซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนราคาก็มาต่อรองกับตัวคุณพี่ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ด้วยกันทุกท่านนะครับ ขอให้สุขภาพ แข็งแรงด้วยกันทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะมีโควิดมาอีกแล้วนะครับ ก็ ต้องอดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ ดูหลายๆอย่างนะครับ มันก็มีผลหลายๆอย่างนะครับ ก็อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้ ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ อันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ แต่ผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ฝากแปลงนี้ไว้อีกหนึ่งแปลงกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าคุณพี่เขาก็ ต้องการที่จะขายนะครับ แต่รอบข้างก็ ถ้าเป็นสี่ห้าไร่อย่างนี้ราคาอยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทถึงสองล้านบาทเลยนะครับ ในโซนนี้ นะครับ แต่ตรงนี้ขายหนึ่งล้านสองแสนราคาต่อรองได้ก็ถือว่า ไม่แพงนะครับ ก็ ก็แล้วแต่คุณคุณจะมาต่อกันนะครับ อันนี้ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ พื้นที่อยู่ในตัวตำบลสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วห่างโรงพยาบาลนพรัตน์ เพียงแค่สองกิโลเท่านั้นนะครับ ห่างตลาดสระแก้วสองกิโลนะครับ แล้วก็ห่างโลตัสบิ๊กซีอะไรต่างๆนะครับธนาธนาคารอะไรเนี่ยนะครับหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ